กองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นนะคะที่ตำบลห้วยงูอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทค่ะเขาตั้งวงเสวนาชวนผู้เฒ่าฟังเรื่องเล่าวัคซีนโควิด -19 นะคะโดยดึงผู้สูงอายุเป็นจิตอาสาเคาะประตูบ้านสร้างความมั่นใจให้กับชุมชนนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
บรรดาแกนนำผู้สูงวัยจากโรงเรียนผู้สูงอายุ อสม.จิตอาสา มาขึ้นเวทีเสวนาบอกเล่าประสบการณ์ที่ฉีดวัคซีนแล้วยังคงแข็งแรง พร้อมเชิญชวนลุงป้าน้าอาตายาย ให้สมัครใจไปฉีดวัคซีน สร้างเสริมภูมิคุ้มกันต้านโควิด
เราไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนแก่แล้วแก่แก่นั่งอยู่แต่บ้านนะ เพราะว่าเราจะต้องไปวัดไปทำบุญที่นั่นที่นี่ไปฝังลูกนิมิตอะไรเงี้ยเนาะบางทีก็ไปทำบุญบ้านทำบุญอะไรกันอย่างเงี้ยเราจะมัวมาอยู่เงี้ยถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ แล้วเราไม่รู้ว่าอ้าวแกฉีดหรือยังอะแกก็ไม่ไว้ใจว่าฉันฉีดหรือยังต่างคนต่างไม่ไว้ใจกันในเมื่อเรารู้ตัวว่าเราฉีดแล้วเราก็สบายใจไปฉีดเถอะไม่มีอะไร
ผู้สูงวัยในตำบลห้วยงูที่มีกว่า 1,200 คน สมัครใจรับวัคซีนและได้ฉีดไปแล้ว ราว 750 คน ยังไม่สมัครใจกว่า 450 คน เหตุผลสำคัญคือในโซเชียลมีข่าวการแพ้วัคซีนหรืออาจเสียชีวิต เวทีนี้จึงเป็นเสมือนเพื่อนช่วยเพื่อน บอกเล่าถึงความปลอดภัย และการดูแลหลังได้รับการฉีดวัคซีน
มีการเยี่ยมคือไปฉีดแล้วเนี่ยหลังผลกระทบจากหลังการฉีดวัคซีนเนี่ยเกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ให้อสม.เนี่ยเข้าไปคัดกรองทุก1วัน3วันแล้วก็7วันนะคะแล้วก็จะมีหน่วยรถพยาบาลฉุกเฉินของเทศบาลตำบลห้วยงูเนี่ยค่ะรองรับ
ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเรามีการใช้งบประมาณในกองทุนท้องถิ่นในเรื่องของการมาสู้กับโควิดในพันกว่าล้านนะครับปีนี้ยังไม่ครบปีใช้ไป600กว่าล้านเราอยากให้ท้องถิ่นนะครับทั่วประเทศได้เอางบประมาณตรงนี้ไปใช้ในการทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆทำให้ชาวบ้านเขามั่นใจในการป้องกันโควิด
การออกรณรงค์ไปตามบ้านได้เพิ่มความมั่นใจให้แง่คิดใหม่แก่หลายคนที่เป็นโรคเรื้อรัง ทั้งความดันเบาหวาน เส้นเลือดสมองตีบ จากที่คิดว่าอยู่แต่บ้านเฉยๆไม่ได้ไปไหน ไม่ต้องฉีดก็ได้ เปลี่ยนความคิดเป็นต้องฉีดวัคซีนทุกคนเพื่อความไม่ประมาท เมื่อมีใครมาเยี่ยมที่บ้าน ก็จะได้มีภูมิคุ้มกัน ไม่เจ็บป่วยรุนแรง นฤมล อมรปาน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน